ความตลกของแม่
ไม่ลงอีกแล้ว
จบไม่ลง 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 เอามาจบสิ <laughs> เร็วลูก โอ้
ไป
ยไปเดินต่อค่ะ วันนี้มา เอ่อ
เอาอีกแล้วนะ
ที่ไหนล่ะ
เอาอีกแล้วนะ
ยังไม่จบอีกละ
ไม่ใช่
ยัง
ก็คืออยู่ๆก็โทรมาบอกว่าเออลูกมีไม่กลับมากินข้าวเย็นด้วยแล้วนะแล้วแบบอ้าวเฮ้ยอะไรวะได้เหรอ ก็บอกว่าสองขีด
อืม
ตอนแรกเพื่อนเราก็แบบหันไปเห็นแล้วก็หันมาบอกเอ้ยมึงสองขีดจริงว่ะ
เออ
ก็แบบอ้าวชิบหายแล้ว ฮะ พระ
<laughs>
พระจากเจ้าแม่กวนอิมค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิป คลิปนี้สิ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป outfit of the day นะคะ
ใช
in London นะคะ
่
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันแรก day one เราแต่งตัวยังไงบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูคุณอุ๊ก่อนเลยเชิญค่ะ
อืม เชิญค่ะ
โหแดดไปแล้วหนึ่ง
นั่น แว่นของโลเว่ ชุดเหรอคะ หลานตัดให้ค่ะ กระเป๋าก็ Hermès นะคะ รองเท้า ไนกี้ มันต้องใส่เวลาเดินทางต้องใส่พวกนี้ค่ะ ไม่งั้นแม่เดินไม่ไหวปวดหลัง
ทำไมถึงเลือกชุดนี้ในวันนี้คะ
ก็ เออ มีความรู้สึกว่าวันแรกก็อยากจะใส่อะไรที่มันสบายๆ แต่ทุกคนก็คงอาจจะคิดว่าสบายของแม่นี่ทำไมดูเยอะนะ ก็รู้อยู่แล้วนะคะแม่เป็นคนเยอะนะคะ ถ้าไม่ใช่เยอะนี่ก็ไม่ใช่แม่อุใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ คุณสา คุณลูกสาว
ใช่ค่ะทุกคนสำหรับเพชรนะคะแว่นนะคะซื้อที่ The Decorum นะคะที่อารีแล้วก็สูทของ Amer Women นะคะ เจ้าดีเจ้าเดิม ส่วนข้างใน crop ข้างในเป็นของ Alexander Wang สูทมันเป็นเซตนะทุกคนมันมากับกางเกงด้วยนะคะ แล้วก็รองเท้า New Balance กระเป๋า Chanel นะคะครบแล้ว
ใครที่อยู่ในตู้ที่ใส่ชุดอะไรไปไบรตันนี่เนาะ
ไม่มีชุดไหนไปได้เลย
อืม ใครนะ
ไม่รู้จะเอาชุดไหนไปดี
ใช่ เหมือนกันเลย แม่ลูก ไม่รู้จะใส่อะไรดี Day two นึกก่อน
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ day two แล้วนะคะสำหรับ outfit of the day นะคะ
ค่ะ
มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราสองคนแต่งตัวยังไง
อ่า ของแม่อูนะคะ วันนี้ทั้งเซตเลยก็คือ Comme des Garçons ค่ะ ทั้งเสื้อและกระโปรง เห็นไหมคะ เข้ากับบรรยากาศทะเลไหมเอ่ย เด็กๆ คอมเมนต์กันมาเลยนะคะ ตอนแรกจะใส่อีกชุดหนึ่งค่ะ ทีมงานเขาบอกว่าเยอะไป เนี่ยค่ะ คือน้อยสุดแล้วค่ะที่จะมาทะเลนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูของพะเพื่อนนะคะว่าเป็นอะไร พะเพื่อน
หมุนด้วยนะ วันนี้ใส่ของ Balenciaga ตัวเดียวเลย สักครู่นะ วันนี้ใส่เสื้อของ Balenciaga นะคะ ซึ่งมันเป็นตัวแบบติดกันตัวเดียวนะ แล้วก็ใส่แว่น Prada นะคะ อันนี้แล้วก็ถือกระเป๋าใบเดิม เพิ่ม prop อีกนิดนึงก็คือ Leica Q ถุงเท้าของ Vetements แล้วก็รองเท้า New Balance เหมือนเดิม มากินอาหารทะเลค่ะ แล้วก็พาน้องมาดู เพราะน้องอยากมาไบรตันก็เลยพาน้องมา แล้วก็เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้ แล้วก็ บ่ายๆน่าจะกลับเข้าลอนดอนแหละ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โชคดีมากวันนี้มาแบบคนน้อยมาก ปกติมาไบรตันทีไรคือคนจะเยอะมากๆนะ แต่ว่ารอบนี้มาคือคนน้อยจริงๆ เพราะว่าน่าจะแบบ tourist ยังไม่ค่อยมาเยอะขนาดนั้นเลยนะโชคดี
Got time to show your love and have a second thought. It's all a blur, blur. It's hard to remember what you forgot. Don't wake me up, don't wake me up. My dreams can never, never lie. I got so much more to give. I got so much more to give. Don't leave me alone. So much more to give. Don't leave me alone. I got so much more to give. Don't leave me alone. So much more to give you, Rachel.
วันนี้ใส่แค่กล้ามของ Alexander Wang กางเกงของ Balenciaga ค่ะ แล้วก็ข้างในเป็นบ็อกเซอร์ของ Celine ของ
ของเจเจ
Celine หมวกของ
เอ
Danton แล้วก็แว่น Prada แว่น Prada แบบนี้ วันนี้เหรอ activity ตอนนี้คือช้อปปิ้งค่ะ เก็บให้ครบวันนี้ที่โคเวนเผื่อจะได้แบบว่าไปย่านอื่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เลยไป Carhartt กันมา แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บ Glossier เก็บ Ganni แล้วก็จบแล้ว จบแล้วก็คือแบบเงินหมดอะเนาะ เดี๋ยวรอคุณอู๋ก่อนนะคะกำลังเดินอยู่ ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
เออเขาเดินผิดเปล่า
ไม่พี่เบบีเขาอยู่แถวๆนี้แหละ
แล้วทำไมมันช้า
แล้วคนนี้ Outfit of the day Outfit of the day เสื้อของ North Face
เสื้อคลองเตย เสื้อแจ็คเก็ตเจเจ กางเกง คองหลอด รองเท้าคลองถม ส่วนแว่นนี้เอ่อ แย่งคนเนี่ยข้างๆทางเราไปดึงมา
ไม่ได้มีสาระอะไรเลย
อาค่ะวันนี้นะคะเป็น Day Four นะคะ เสื้อผ้า อันนี้นะคะ เสื้อเป็น Comme des Garçons ค่ะนะคะ กระโปรงนี่นะคะก็เป็นของ วาย ทู ค่ะ
ชุดนะคะจาก Prada Prada ทั้งตัวเลย ไม่มีอะไรเลย
เสื้อของ
เสื้อ crop ของพาวานะคะ เดี๋ยวทิ้ง Instagram ให้ดู วันนี้ร้อนมาก เพราะว่าไปเดินตั้งแต่ ลงที่ บิ๊กเบนเราก็เดินไปเรื่อยๆ จนถึง จนถึง Millennium Bridge ป่ะ แล้วเซนต์พอลจากเซนต์พอลอ่ะ แล้วก็ เลยนั่งรถไปโบโรเพราะร้อนมากเดินไม่ไหว แล้วก็จากโบโรก็ตอนแรกจะเดินไป มิเลเออะไรว่า Tower Bridge แต่ว่าแบบไม่ไหวร้อนมากร้อนจัดก็เลยแบบตัดสินใจกลับมาช้อปปิ้งนะคะ ก็เลยเดินกลับมาช้อปปิ้งแถวแบบบอน ตอนนี้ก็แยกย้ายคุณอุ
คุณรู้ไปไหน
หนีไปริชมอนด์แล้วค่ะ หนีไปนอกเมืองนะ วันนี้ไปทุ่งลาเวนเดอร์ไปอะไรอย่างงี้คือชุดใหญ่มากถึงขั้นแบบเทอาหารเย็นเราแล้วนะ ก็คืออยู่ๆก็โทรมาบอกว่าเออลูกมีไม่กลับมากินข้าวเย็นด้วยแล้วนะแล้วแบบอ้าวเฮ้ยอะไรวะได้เหรอแบบโชคดีมากที่เป็นร้านที่แบบสามารถแบบ cancel ได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวแปะภาพคุณอู๊ดแบบกับทุ่งลาเวนเดอร์ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
โอ้โหหอมมากลูก กลิ่นลาเวนเดอร์ ขอบคุณลูกเกมากนะจ๊ะ ที่พาแม่มาที่ทุ่งลาเวนเดอร์ หอมจริงๆ โอ้ยวันนี้คงหลับสบายได้กลิ่นลาเวนเดอร์ของโปรดนะ อืม หอมจริงๆ หอมจริงๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆค่ะลูก เดี๋ยวไปทางนู้นเลยนะลูกนะ
That's right. We, we can walk We should, yeah, I was gonna say we should see where they end up with.
Day ห้าหรือ Day หกอ่ะ
Day หก
คุณรู้กลับมาแล้วนะคะ จาก Richmond Park ที่เมื่อวานหนีไปนะคะ พร้อมกับทุ่งลาเวนเดอร์
ค่ะ ใช่
วันนี้ก็เลยมาพร้อมกับชุด Outfit of the Day อันใหม่แล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้ของเราจาก Prada ทั้งตัวเลย Prada กางเกงก็ Prada น้อง Prada
ด้านใน
ด้านในของ Balenciaga ค่ะ <laughs> ได้ของ Balenciaga
พระจากไหนครับ
ฮะ
พระจากไหน
พระ
<chuckles>
พระจากเจ้าแม่กวนอิมค่ะ แล้วก็แว่นของ แว่นของ Prada ค่ะ แล้วก็อันนี้ scrunchie จาก Celine กระเป๋าใบเดิมรองเท้าคู่เดิม
ค่ะ อ่า ของแม่อุ้นนะคะ นี่ค่ะน้องพองค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็ต้องสีแดงแรงฤทธิ์ใช่ไหม กางเกงก็ Comme des Garçons เสื้อ Comme des Garçons รองเท้ากระเป๋าเหมือนเดิม แว่นเคยบอกไปแล้วนะคะ Loewe ของร้านคุณน้ำคันไซค่ะ สไตลิสต์ประจำแม่อูเอง วันนี้เหรอคะเมื่อเช้าก็เอ่อตลกมากค่ะเมื่อเช้า แม่ก็จะต้องตรวจ เอ ที เค ทุกเช้าใช่ไหมส่วนใหญ่ พอเสร็จเมื่อเช้าตรวจ เฮ้ยทำไมมันมีแบบขีดขีดอะไรขึ้นมา ก็เลยถามเพื่อนเนาะเพื่อนน้องเพราะเพื่อนบอกว่า เฮ้ยลูก มีว่ามีแบบสงสัยเกมแล้วล่ะ มีสองขีด
ไม่ใช่ มีบอกว่าลูกสองขีดอ่ะ
อ่ะ เออสองขีด
แล้วเพราะว่าเขารู้สึกไม่สบายใช่ไหม
อ่ะ เออ
ก็เลยแบบว่าตรวจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
แต่น่าจะแบบเป็นไข้แดดเพราะเมื่อวานร้อนมาก
ไข้แดดเมื่อวาน แต่ว่าตรวจไข้ด้วยนะสามสิบหกจุดสอง
ก็คือไม่มีก็คือมโนทั้งหมดนะคะ
มโนอ่ะ
น่าจะแบบว่ามโนทั้งหมด แล้วก็บอกว่าสองขีด
อืม
ตอนแรกเพื่อนเราก็แบบหันไปเห็นแล้วก็หันมาบอก เอ้ยมึงสองขีดจริงว่ะ
เออ
ก็แบบอ่ะชิบหายแล้ว แต่ทุกคนก็ไม่ได้
เออ
panic ไม่ได้อะไรนะ ก็แบบอ่ะหรอ
อืม
อ่ะถ้าเป็นก็เป็นก็ไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย
อืม
เราก็เลยตัดสินใจเดินไปดูอีกรอบ ก็เลยหยิบ เอ ที เค ขึ้นมา
ไปดูที่แสงสว่างสว่าง
ไปดูที่แสงสว่าง เพราะว่าเขาตรวจกันที่มืดใช่ปะ ก็เลย
เออ
หยิบขึ้นมาดูอีกที เราก็เลยเดินไปที่แสงสว่างเราก็แบบ
<chuckles> อย่าขำนะลูกอย่าขำแม่ขำตอน
สรุปคือตรงขีดทีอ่ะขนตา
ขนตาแม่ร่วงตกลงไป
คือขนตาแม่ร่วงตกลงไปแล้วมันสีแบบสีดำเข้มอ่ะ
<chuckles>
แต่พออยู่ในแสงในในแสงมืดอ่ะ
เออ
มันก็จะเห็นมันเหมือนแบบขีดเข้มสองขีดอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เราแบบโอ๊ยตายแล้ว แต่ละคนฉันละปวดหัวจริงดีนะหยิบ
อืม
เอ ที เค มาดูอ่ะ
เออ
ไม่งั้นก็นั่นแหละกินยาโอเวอร์โดสใช่เพราะว่าใส่แมสกันตลอด
เพราะเนี่ย เราใส่หน้ากากตลอดเวลาเนี่ยแค่มา
พยายามใส่
มาเปิดตรงตอนเนี้ยที่คุยเนี่ย
ใน ในที่แบบในที่โล่งแล้วก็ถอดได้
อ่ะ
แต่ว่าก็ดูด้วยว่าคนน้อย แต่ว่าในห้างในอะไรเงี้ยพยายามใส่ตลอด
ใช่ ใส่ตลอดใช่ ก็ไม่รู้จะทำยังไงละเป็นก็เป็นละอะไรอย่างเงี้ย แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าเป็นเราก็จะพยายามป้องกันให้ถึงที่สุดนะคะ นี่ค่ะ ความตลกของแม่
ไม่ลงอีกแล้ว
จบไม่ลง จบไม่ลง จบไม่ลงเอามาจบสิ <laughs> เร็วลูก โอ้
ไป
ยไปเดินต่อค่ะ วันนี้มา เอ่อ
เอาอีกแล้วนะ
ที่ไหนล่ะ
<laughs> เอาอีกแล้วนะ
ยังไม่จบอีกละ
ไม่ใช่
ยัง วันนี้นะคะเป็น day seven ใช่ไหมคะก็คือ day เจ็ด แม่ก็เหมือนเดิมค่ะ มันร้อนมาก ก็เลยต้องเลือกเสื้อผ้าที่มันสบายๆ ก็เลยเอาเสื้อทีเชิ้ตของ Comme des Garçons นะคะ แล้วก็ต้องหาอะไรที่มันดูแล้วแบบมัน ไม่ให้น้อยอ่ะ ต้องเยอะ นี่ค่ะ กระโปรง ฟักทอง ทรงฟักทองนะคะ นี่ แล้วก็แว่นอันนี้นะคะของ Linda Farrow ซื้อมานี่เกือบสิบปีแล้วนะ ใส่ทุกครั้งนะ จะต้องมี มีคน new sand ค่ะ รถบรรทุก จะต้องมีคน ดี เอ็ม มาถามว่ายี่ห้ออะไร ลินดาฟาโลค่ะ ก็คือซื้อมาเป็นสิบปีแล้วจากร้านน้ำคันไซค่ะ นี่
ต่อไป
นะคะอ่ะ day seven ค่ะ day เจ็ดต้องแปลให้เขาฟังอีกนะ
เสื้อของ Off White ค่ะ
อืม
กางเกงของ Loewe ค่ะ
อืม ได้ได้ได้
ไปค่ะทุกคนเราไปช้อปปิ้งกันต่อ
อ่ะ
โอ้ย
อ่ะโชว์ตลกอีก
ตัวตลกนิดหน่อย อ่ะแม่เริ่ม
อ่ะวันนี้นะคะเป็น day แปดใช่ไหมคะลูก อ่ะ
เจเก้าแล้วค่ะ
ก็ ฮะ day เก้าแล้วเหรอโอ้ยจะย้อนอยู่เรื่อยเลยเพราะไม่อยากกลับบ้านนะคะ
เจเก้า
ก็ day เก้าใช่ไหมคะ วันนี้แม่อุ๊ก็ Comme des Garçons ทั้งเซตเลยค่ะ นี่ ค่ะ Comme des Garçons นะคะ กระเป๋ารองเท้าแว่นตาอันเดิมเลยค่ะ ค่ะอ่ะลูกละคะ
ของดิฉันนะคะ ก็ Off-White ทั้งตัวเช่นกันค่ะ
อืม
แมสของ Pop Me
อือหือ
นะคะ แล้วก็รองเท้า Nike รองเท้า Prada ค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วเจอกันพรุ่งนี้สำหรับ Airport Look นะคะ ก่อนไปบิน ไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ว่าไงคะลูก
วันสุดท้าย
อืม
วันสุดท้ายก่อนจะกลับบ้านนะคะ และสิวหนึ่งเม็ด
นะฮะ
ที่ ได้แถมมาจากทริปนี้ แล้วก็วันนี้ก็เป็นออฟฟิศแบบว่าสบายๆ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องขึ้นเครื่องแล้วเนาะ ก็จะเป็นแบบ Airport Look ของเราเป็นชุดของจอแดนนะคะ
ใช่
Nike Jordan รองเท้าเหมือนเดิม Prada ถุงเท้า Jordan Jordan ทั้งตัว แค่นี้เลย ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้ของแม่อูนะคะ เตรียมพร้อมเหมือนกันค่ะ ขึ้นเครื่องสำหรับเตรียมพร้อมนอน ให้หลานตัดให้ค่ะ เป็นชุดสีสดใสนะคะ เพราะอากาศร้อนมาก ยิ่งอยู่ยิ่งน้อยชิ้น แล้วก็ยิ่งง่ายขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไว้เดี๋ยวไว้ยังไงนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะคะ แม่อูปิดลงค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ติดตามคลิปไปเที่ยวได้ต่อเนื่องนะคะ เผื่อว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย